สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือน พฤศจิกายนนะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม และผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคมถึง 21 มิถุนายนนะคะ ใครที่ตรงกับ ลัคนาราศีเมถุนนะ วันเกิดไทยวันเกิดตะวันตก ตามที่แม่หมอระบุ คุณสามารถที่จะเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ เรามาดูดีกว่าว่า คนลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนพฤศจิกายน คุณจะมีเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรบ้างเนาะ Queen of Swords The Hierophant สองดาบ Queen of Pentacles The Empress เดือนนี้เป็นเดือนที่ อันดับแรกสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ โดยเฉพาะในที่ทำงานของคุณเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนตรง ถ้าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดตรงอ่ะ ค่อนข้างจะแข็งอ่ะ จริงๆคุณเป็นคนจิตใจดีนะ จิตใจน่ารัก เป็นคนที่จิตใจมีเมตตา มีคุณธรรม มีความอบอ้อมอารี แต่คุณแสดงออกด้วยสีหน้าท่าทางไม่เป็นอ่ะ คือยังไงดีล่ะ สีหน้าท่าทางคุณดูหยิ่งอ่ะ ดูหยิ่ง ดูยโสไง แล้วคำพูดบางครั้งคุณตรงจนเกินไป ตรงจนแบบขวานผ่าซาก คือเข้าใจว่าคุณประจบใครไม่เป็นไง ถูกก็คือว่ากันถูก ผิดก็คือว่ากันผิด มันเป็นสไตล์นิสัยของคุณเนาะ ทั้งที่จิตใจคุณก็ไม่ได้มีคิดร้ายอะไรกับใคร ตรงกันข้ามนะ จิตคุณจะดีดี เขาเรียกว่าจิตกับบุคลิกและใบหน้าเนี่ยมันเดินสวนทางกันอะ เวลาใครมองเห็นคุณแวบแรกก็จะรู้สึกว่าหน้าหมั่นไส้อะ หน้าหมั่นไส้ หน้าอิจฉา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วรู้สึกไม่อยากจะเป็นมิตรอะค่ะ ดูหยิ่งอะ หยิ่งยโส แต่จริงๆแล้วเนี่ย คุณเป็นคนที่จิตใจค่อนข้างจะดีงามเลยแหละ แต่จะบอกว่าไอ้บุคลิกภายนอกของคุณเนี่ย มันอาจจะไปสร้างศัตรูได้ไง สร้างศัตรูให้กับเจ้านายผู้ใหญ่ ให้กับบริวารเพื่อนฝูงได้นะคะ ดังนั้นคุณอาจจะต้องปรับตัวเองสักนิดนึงในเรื่องของอารมณ์นะ ฉีกยิ้มสยามเข้าไว้ค่ะถ้ามันยิ้มไม่ได้ก็เอาไม้จิ้มฟันมาค้ำปากเอาไว้นะคะให้มันยิ้มตลอดเวลานะคะ เนาะเวลาเจอเจ้านายผู้ใหญ่ก็อ่อนน้อมถ่อมตนถึงแม้เจอเจ้านายคนนี้กูโคตรจะเกลียดมันอะ แต่ถ้าตราบใดที่คุณยังกินเงินเดือนเขาอยู่เนี่ยก็ยกมือไหว้เขานะคะยิ้มให้เขานะคะจำเป็นอะบางทีมันตอแหลนิดๆแต่ถ้าทำให้คุณอยู่ได้ ทำให้คุณหาเลี้ยงครอบครัวได้สังคมเขาชอบแบบนี้ก็จัดไปเถอะนะมันก็ไม่ได้ผิดศีลผิดธรรมอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะนะ และที่สำคัญในเดือนนี้ของคุณนะแต่คุณไม่ต้องห่วงนะถึงแม้จะมีคนไม่ชอบคุณ ถึงแม้จะมีคนหมั่นไส้คุณแต่ในขณะเดียวกันก็มีคนอุปถัมภ์คุณเช่นเดียวกันนะคะ ในองค์กรหรือในไหนก็แล้วแต่ที่ที่คุณอยู่เนี่ยมันก็จะมีสองฝักสองฝ่ายนะคะมันจะมีกลุ่มนึงที่ชอบคุณอีกกลุ่มนึงเนี่ยรังเกียจคุณไม่ชอบคุณ ไอ้กลุ่มไหนที่มันเกลียดคุณไม่ชอบคุณเนี่ยเราก็อย่าไปมองมัน มองมันเป็นหัวแตงโมหัวฟักทองอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องให้ค่ามันนะคะเพราะจิตเขาไม่ดี เราก็ไปให้ค่ากับคนที่เขาคิดดีกับเราดีกว่าในเดือนนี้คุณยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุน จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แต่ถ้าคุณไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่หมั่นไส้คุณน่ะแล้วเป็นศัตรูกับคุณน่ะ คุณก็ไม่ต้องกังวลให้คุณดำรงความถูกต้องความขยันของคุณเข้าไว้นะคะแล้วก็พยายามที่จะผูกมิตรมากกว่าศัตรู ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเพื่อนร่วมงานซื้อขนมไปฝากเขาบ้างไปกินข้าวกับเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยทักทายเจ้านายบ้างอะไรแบบนี้นะคะเพราะยังไงยังไงในดวงชะตาคุณคุณก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนคุณยังไงคุณก็อยู่ได้นะคะไม่ว่าคุณจะโดนใครพยายามจะถีบคุณออกยังไงคุณก็ไม่ต้องออกค่ะ ยังคงอยู่ได้นะในเดือนนี้นะ จริงๆแล้วอ่ะ วาสนาคุณน่ะเป็นคนที่มีอันจะกินอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่มีอันจะกินนะ บางคนน่ะอาจจะ คือชีวิตคนเรามันขึ้นขึ้นลงลงเนาะ บางคนในอดีตคุณอาจจะเป็นคนร่ำรวยเป็นคนที่มีกินแต่มาวันนึงเมื่อโควิดมันเข้ามาอะไรมันฟองสบู่มันแตกอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่2540กิจการล้มละลายตั้งแต่ตอนนั้นมา คุณก็มีแต่หนี้มีแต่สินมากมายแต่คนภายนอกก็ยังมองว่าคุณเป็นเศรษฐีนีคุณยังเป็นคนร่ำรวย ยังคงหมั่นไส้อิจฉาริษยาคุณในขณะที่ความเป็นจริงเนี่ยคุณโคตรจะแบบการเงินก็นิ่งสนิทเหมือนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย คือหลายๆคนกว่าจะมาเข้าใจคุณค่อนข้างจะยากเย็นนอกจากคนที่สนิทกับคุณจริงๆในเดือนนี้ อย่างที่บอกนะคะในสังคมเพื่อนร่วมงานและเจ้านายผู้ใหญ่ให้ระมัดระวังการมีปัญหา กับเจ้านายผู้ใหญ่นะคะซึ่งมันจะทำให้ตัวคุณนั้นน่ะอึดอัดเองนะคะ ดังนั้นคุณต้องเปลี่ยนที่ตัวเองค่ะ เปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองใหม่นะคะแล้วคุณปัญหาที่มันอึดอัดที่มันถาโถมให้คุณแบบดิ้นไม่มีทางออกเนี่ยมันจะผ่อนคลายลงนะคะจริงๆแล้วมันมีคนที่พร้อมที่จะสนับสนุนคุณอยู่ด้านคุณเยอะแต่คุณต้องแสดงออกให้เขาเห็นว่าคุณพร้อมที่จะปรับตัวคุณเองให้มันเข้ากับคนอื่นได้ด้วยนะคะไม่แข็งไม่ตรง ไม่บักเดียวจนเกินไปนะคะ แล้วคุณก็จะหลุดพ้นจากตรงนี้ได้นะการงานของคุณบางคนน่ะการงานขึ้นเร็วเกินไป ขึ้นเร็วเกินไปคุณอาจจะไปเจอเจ้านายที่โปรดคุณแล้วขยับตำแหน่งคุณสูงขึ้นเร็วเกินไปมันก็ไปกระทบกับเจ้านายอีกคนหนึ่งหรือคนอื่นๆนะคะ มันก็ทำให้เกิดความอิจฉาริษยาแต่คุณไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าการงานเดือนนี้ของคุณยังไงยังไงคุณก็จะมั่นคง แต่คุณรู้สึกว่าคุณอึดอัด อึดอัดด้วยสภาวะแวดล้อมที่เหมือนกับมีแต่คนคอมเมนต์คุณอะ จ้องหาเรื่องคุณอย่างว่าไงเขาอิจฉาริษยาหมั่นไส้คุณนะคะดังนั้นคุณก็แค่ปรับที่ตัวคุณเองนะแม่หมอมองว่างานคุณยังมีความมั่นคงและคุณยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่พร้อมที่จะอุปถัมภ์คุณพร้อมที่จะเข้าใจคุณอยู่นะคะ บางครั้งคุณอาจจะต้องปรับทัศนคติตัวคุณเองเนาะ The Wheel of Fortune ถ้าที่ผ่านมาคุณเคยเป็นเศรษฐีนีเคยฐานะมั่งมีแล้วการเงินอย่างที่บอกว่ามันเจอภาวะเศรษฐกิจการเมืองแล้วทำให้การเงินมันนิ่งสนิทในช่วงที่ผ่านมาในเดือนนี้เป็นเดือนที่โชคลาภจะหมุนวน เข้ามาหาคุณ The Wheel of Fortune ขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นจังหวะที่โชคลาภมาเคาะประตูถึงหน้าบ้านคุณแต่ไม่ได้หมายความว่าให้คุณนอนรออยู่ที่บ้านแล้วให้โชคลาภวิ่งเข้ามาหาคุณนะ หมายความว่าเป็นเดือนที่ถ้าคุณลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นน่ะไม่ว่าคุณจะจับอะไรก็ตามโชคลาภมันจะเข้ามาหาคุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญหนุนนำบุญเก่าของคุณจะเกื้อหนุนคุณในเดือนนี้นะคะ มันเหมือนกับคุณเป็นคนกระทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้บุญเก่าของคุณในการผลักดันใช้บารมีในการผลักดันเสริมคุณอีกทีหนึ่งนะคะแต่ไม่ใช่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปหามาป้อนให้คุณไม่ใช่ไง อย่างเช่นคุณ <laughs> ฝันว่าคุณโชคลาภมาโอ้ยฉันจะต้องถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่นอนถ้าคุณไม่เดินลุกเดินออกไปซื้อลอตเตอรี่คุณก็ไม่มีวันถูกลอตเตอรี่ถูกไหม ดังนั้นคุณแค่ลุกเดินออกไปซื้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะนำว่าเลขนี้อ่ะได้แน่นอนอย่างเงี้ยเหมือนกันโชคลาภที่จะเข้ามาอาจจะมาจากกิจการงานหรือมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะอุปถัมภ์คุณไม่ว่าจะการงานหรือการเงินก็ดีทีนี้คุณก็ต้องปรับตัวคุณเองถ้าคุณหมั่นทำงานให้มัน เอาอกเอาใจเจ้านายเป็นบ้างอะทำงานให้เห็นให้เขาเห็นถึงความสามารถของเราในขณะเดียวกันเราก็เป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายด้วยนะตำแหน่งคุณจะขึ้นสูงเร็วเลยนะไม่ต้องห่วง เฮ้ ส่วนใครอิจฉาช่างหัวมันค่ะ บุญใครบุญมันนะ <laughs> คิดแบบนี้ใช่ไหมเพราะเราไม่ได้ไปเบียดเบียนเขานี่เขาอิจฉาคุณเองมันเป็นปมปัญหาความทุกข์ของเขาเองให้เขาไปแก้เองค่ะคุณมันเป็นปัญหาเขาไม่ใช่ปัญหาคุณ โชคลาภโชคลาภไม่ว่าคุณจะจับกิจการอะไรก็ตามนะมันจะทำให้คุณมีทรัพย์สินเงินทองเข้ามาแม้แต่อสังหาริมทรัพย์ที่ใครหลายๆคนอาจจะรอมรดก รอทรัพย์สินมรดกหรือว่าเป็นผู้ถือมรดกเหรอ ผู้อะไรสักอย่างนี่แหละผู้ถือครองมรดก หรือว่าคุณใครอยากจะขายบ้านมาปลดหนี้สิน ใครอยากจะได้คฤหาสน์หลังนึงในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้มาบางครั้งหนี้สินที่คุณมีมันอาจจะทำให้คุณติดแงกอะ แทนที่คุณจะอยู่สุขสบายแต่คุณต้องมาติดหนี้ติดสินแล้วมันไม่มีทางออกเครียดมากเลย แต่เขาบอกว่าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้ ขายอสังหาริมทรัพย์หรือมีเกณฑ์จะได้มรดกทรัพย์สินที่ก่อนหน้านั้นมันอาจจะมีปัญหาแบ่งกันไม่ได้ไม่ลงตัว ในเดือนนี้มันจะลงตัวนะคะหรือถ้าคุณมีอสังหาให้เขาเช่า คุณก็จะไปเจอคนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมียศมีศักดิ์มีจิตใจดีมีคุณธรรมคุณจะไปเจอคนดีมาเช่าอสังหาของคุณทำให้คุณมีรายได้ที่จะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอย่างต่อเนื่อง อย่างเงี้ยสมมุติคุณลุกขึ้นมา ปรับปรุงบ้าน ทำเฟอร์นิเจอร์ใหม่ให้มันสวยงามจัดสวนจัดอะไรให้สวยงามแล้วก็ติดบ้านให้เช่าเนี่ยคุณได้ลงมือทำแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะช่วยดึงคนมาเช่ากับคุณอย่างเงี้ยค่ะถ้าคุณปล่อยบ้านรกร้างแล้วคุณไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วขอให้คนมีคนมาเช่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คงจะบอกว่า เทพก็ไม่อยู่เหมือนกันค่ะเพราะบ้านมันรกมันสกปรกมันมืดตื้อๆใครจะไปอยากอยู่ถูกไหม ถ้าคุณบ้านอยากจะให้เช่าอยากจะให้ขายได้คุณก็ลุกขึ้นมาปรับปรุงบ้านปรับปรุงฮวงจุ้ยปรับปรุงอะไรของคุณให้มันดีสักหน่อยนึงปรับพลังงานนะคะ บางครั้งแค่คุณจัดหิ้งพระใหม่นะ จัดหิ้งพระใหม่ขยับออกไปแค่ ขยับออกไปแค่หนึ่งจึกอะ <laughs> หนึ่งขยับออกไปแค่ 2-3 นิ้วคุณเชื่อไหมว่าพลังงานเปลี่ยนได้ แค่คุณหันทิศสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใหม่ให้ถูกกับพลังงานคุณเปลี่ยนได้ทันทีนะเปิดไฟให้แสงสว่างกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปรับเจ้าที่ใหม่ ปรับฮวงจุ้ยให้บ้านสว่างสดใสแค่นั้นแหละพลังงานมันหมุนวนเข้ามาได้นะบางครั้งอะสิ่งที่คุณติดขัดอะมันอาจจะติดขัดจาก พลังงานที่มัน ทับถมที่มันเป็นพลังงานด้านลบอยู่อะ คุณแค่ทำให้มันมีการเคลื่อนไหวอะมีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอะเคลื่อนไหวพลังงานตัวคุณ เคลื่อนไหวสิ่งรอบตัวคุณใหม่อะจัดที่นอนหมุนห้องนอนใหม่ติดโคมไฟอันนั้นใหม่จัดห้องพระยังแม่หมอนี่พระหนึ่งองค์นี่ย้ายมา10มุมย้ายวันละมุมค่ะมุมนี้ดีกว่าไหมมุมนี้สวยกว่าไหมเอาดอกไม้นี่วางดีกว่าไหมสลับแจกันวางตรงนี้ไหม แต่ละอย่างเนี่ยมันคือพลังงานที่หมุนวนนะคุณมันจะนำพาสิ่งดีๆหนึ่งอย่างน้อยแหละ สิ่งที่จะเกิดขึ้นเวลาที่คุณปรับฮวงจุ้ยหรือปรับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ สุขภาพของคุณเนี่ยดี เพราะบ้านมันปลอดโปร่งไงสุขภาพดีสองพลังงานด้านบวกคุณเยอะสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์สดชื่นอากาศดีเขาก็ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาโชคลาภสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณได้ ดังนั้นเขาบอกว่าคุณต้องลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ ถ้าเป็นอสังหาก็ปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นถ้าเป็นชีวิตคุณก็ลุกขึ้นมา จับนู่นจับนี่จับนั่นนะทำไปเถิดค่ะแล้วโชคลาภมันจะหมุนวนมานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นตัวหนุนนะเกื้อหนุนนะแรงผลักดันข้างหลังให้คุณนะคะถ้าคุณเคยเป็นเศรษฐีนีแล้วมาตกอับเวลาเนี้ยในเดือนนี้คุณอาจจะได้กลับมาพังงาเป็นเศรษฐีนีอีกครั้งหนึ่งหรือหลายๆคนนะอาจจะมีแบบว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มียศศักดิ์ชั้นสูงมาอุปถัมภ์ มาให้บ้านที่ดินคุณก็ได้มาให้ตำแหน่งการงานคุณก็ได้นะคะหรือมาช่วยให้คุณหลุดพ้นจากพันธนาการที่มันอึดอัดจากคนรอบทิศก็ได้นะคะ ลองปรับดูค่ะรับรองว่าสิ่งมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นกับคุณได้ละค่ะนะ8ถ้วย หลายๆคนอาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายถิ่นฐานอาจจะได้ขายบ้าน ไปที่อื่นใหม่ ถ้ามาได้ขายก็ไปเถอะค่ะเพราะว่าที่คุณอยู่เดิมมัน8ดาบมันอยู่ไม่ได้มันอึดอัดบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอาจจะบอกว่าลูกไปจากที่นี่เถอะตรงนู้นน่ะทุ่งลาเวนเดอร์เลยนะปะเราขายบ้านหลังนี้แต่เขาไม่บอกคุณดีๆไงเขาจะบีบอัดคุณให้คุณรู้สึกว่า อึดอัดเครียดอยู่ไม่ได้มีแต่กรรมถาถมนั่นหมายความว่าคุณไม่เหมาะที่จะอยู่ตรงนั้นพลังงานมันไม่ถูกกับคุณขายค่ะถ้ามีโอกาสขายขายเลยแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่ใหม่นี่เอาอย่างแม่หมอเนี่ยค่ะย้ายมา50กว่าครั้งแล้วปีนึงย้าย3รอบ ย้ายมาราธอน <laughs> ย้ายมาราธอนไง ใครจะเป็นเพื่อนแม่หมอในการโยกย้ายมาราธอนก็ยินดีนะคะ รับสมาชิกในการโยกย้ายไปผีตองเหลืองนะคะ <laughs> ทุกวันนี้แม่หมอก็ยังกูเต็งกูเต็งหอบลูกหอบไปหอบมาอยู่ค่ะ <laughs> ยังไม่มีบ้านยังไม่มีสมบัติไม่มีรถไม่มีอะไรทำไมทั้งนั้น มีหนี้สินค่ะแม่หมอมีหนี้สินเป็นของตัวเองนะคะมีมาตั้งแต่วัยรุ่น <laughs> จนกระทั่งวัยกลางคนจนกระทั่ง ผ่านมาขึ้นคล่องชีวิตแล้วแม่หมอก็ยังมีสมบัติที่เป็นหนี้ติดตัวอยู่นะคะน่าภูมิใจมากเลยอ่ะ คุณก็ต้องภูมิใจเหมือนกับแม่หมอค่ะอย่างน้อยเรามีหนี้สินเป็นเพื่อนไม่ได้โดดเดี่ยวไม่ได้โดดเดี่ยวนะคะคิดในแง่บวก5ดาบถ้าที่ที่คุณอยู่เนี่ยอย่างที่บอกมันรู้สึกไม่ดีแล้วอ่ะมันอยู่แล้วอึดอัดอยู่แล้วไร้ศักดิ์ศรีอยู่แล้วไร้คุณค่าไม่มีคนเห็นค่าเห็นผลงานเห็นอะไรของคุณคุณไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นมีที่อื่นที่เขาพร้อมที่จะ นับถือคุณ ให้คุณค่ากับความสามารถของคุณเยอะแยะแค่คุณก้าวเดินออกมาจากตรงนั้นนะคะคุณก็เจอสิ่งที่สวยงามแล้วสำหรับคุณนะ อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวการลุกขึ้นมาเปลี่ยนตัวเองค่ะ เขาบอกแบบนี้นะ เพราะเดือนนี้คุณอึดอัดกับเรื่องคนเรื่องงานมาก แต่หลายๆสิ่งก็บอกว่าการที่คุณอึดอัดคือคุณทนอยู่เองทั้งนั้นที่คุณมีความสามารถที่จะออกมาได้แต่คุณเลือกที่จะไม่ออกเอง คุณกลัวอะไรก็ไม่รู้ คุณอาจจะมีเหตุผลล้านแปดอยู่ตรงนั้นนะแต่แค่แม่หมอบอกว่าถ้าคุณออกมาแล้วคุณรู้สึกมั่นคงกว่าและดีกว่าอีก The King of Pentacles The Emperor ออกมาเถอะให้ไวนะคะสิ่งที่คุณจะได้มาเนี่ยจบสิ้นบ่วงกรรมหลุดจากตรงนั้นคือหลุดพ้นเคราะห์กรรมหนักเลยนะชีวิตของคุณจะกลับมาร่ำรวยกลับมามั่งคั่ง คือแม่หมอเชื่อว่า อดีตชาติคุณเป็นคนที่ ถ้าคุณเป็นนาคราชคุณเป็นระดับพญานาคาพญานาคี ถ้าเป็นครุฑคุณเป็นระดับพญาครุฑถ้าเป็นเทพคุณก็เป็นอาจจะเป็นปางอวตารหรือบริวารเอกขององค์มหาเทพลงมาเกิด คุณต้องมีกากบาทกลางฝ่ามือแน่ๆแหละเยอะด้วย มันเหมือนกับให้คุณเรียนรู้ชีวิตแล้วปล่อยวางและเข้าสู่ทางธรรม อภัยทานได้แล้วสิ่งที่คุณจะได้มา มันคือแบบ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความมีชื่อเสียงเกียรติยศความมีตำแหน่งอำนาจยศศักดิ์ทุกอย่างจะกลับคืนมาหาคุณทั้งหมดเอาเป็นว่า ฐานันดรยศศักดิ์ความร่ำรวยชื่อเสียงทุกอย่างที่คุณเคยถูกทำลายป่นปี้ไปในเดือนนี้คุณจะได้กลับคืนมา ทั้งหมดเลย เพราะเป็นเดือนที่คุณจบบ่วงกรรมแต่อย่างที่บอกสิ่งหนึ่งคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์ในการโยกย้ายถิ่นฐานอีกแล้วก็เป็นได้นะคะ มันอาจจะเป็นการโยกย้ายครั้งสุดท้ายในชีวิตคุณก็เป็นได้นะบางคนอาจจะได้เข้าสู่ตำแหน่ง ออกจากบริษัทการงานเข้าสู่เรื่องของ หน่วยงานรัฐบาลทำงานในการวงการเมืองอย่างเงี้ยบางคนได้ไปเจอธุรกิจการค้ากับคนต่างชาติที่มันแบบร่ำรวยมั่งคั่งแล้วสร้างฐานะให้กับคุณได้บางคนไปเจอเศรษฐีมีคนยศศักดิ์ชั้นสูงมาอุปถัมภ์การะคุณบางคนก็ไปเจอ คู่ครองก็ได้นะที่เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างศาสนาที่แบบโคตรรวยอ่ะเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้เนี่ยคุณมีเกณฑ์จะต้องเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะต้องมีการเดินทางตลอดเวลานับจากนี้ คือตำแหน่งที่คุณจะได้อาจจะเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตำแหน่งรัฐมนตรีตำแหน่ง เจ้าสัวกิจการที่มัน import export ใหญ่ๆแล้วต้องเดินทางไปทัวร์แต่ละประเทศทั่วโลกอ่ะคุณมีเกณฑ์จะได้ไปสู่ตรงนั้นนะคะคือการอยู่นิ่งกับคุณความอึดอัดของคุณจุดเดิมๆของคุณมันกำลังจบสิ้นแล้วนะเดือนนี้คุณจะต้องพลิกชีวิตตัวเองใหม่แล้วนะคะดวงชะตาเขาจะบีบคั้นคุณเอง ต่อให้คุณไม่อยากไปคุณก็ต้องไปค่ะตามหน้าไพ่นะไปแล้วมันดีดีอ่ะคุณจะ สุขสมดังใจหวังนะคะเนี่ยเห็นไหมความรักคุณก็สุขสมหวังและแถมให้อีกใบเนี่ยได้เฉลิมฉลองด้วย คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานกับคนยศศักดิ์สูงๆเลยนะคะ ได้เลื่อนระดับชนชั้นเลื่อนระดับฐานะเพราะคู่ของคุณ โคตรรวยนะคะรวยไม่พอเป็นคนมียศศักดิ์มีตำแหน่งมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากด้วยนะคะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างศาสนาต่างวัยกับคุณคุณมีเกณฑ์สุขสมหวังในความรักแล้วพลิกเปลี่ยนชีวิตคุณเลยนะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองการงานคุณอาจจะหลุดพ้นจากงานเดิมที่มันคนไม่เห็นค่าคุณก้าวเข้าสู่ระดับชนชั้นที่มันสูงอะคือเปลี่ยนชีวิตคุณไปอีกแนวหนึ่งอะค่ะ บางคนอาจจะได้เป็นเจ้าหญิงเจ้าชายนะ อันนี้บอกไว้เลย ตามหน้าไพ่อาจจะได้ไปเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายได้ เพราะมันขึ้นทั้ง The Empress กับ The Emperor อ่ะ มันคือระดับกษัตริย์ ระดับราชินีนะคะ แล้ว King of Pentacles โอ้โห รวยจนไม่รู้จะรวยยังไงนะคะ เป็นเดือนที่ แค่คุณสละกรรมของคุณ แค่นั้นแหละค่ะ เปลี่ยนชีวิตตัวเองใหม่ มีคนเข้ามาในชีวิตคุณให้อ้าแขนรับ มีคนเสนออะไรมาให้คุณให้อ้าแขนรับด้วยความนอบน้อมถ่อมตน อย่าหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีและปฏิเสธที่จะไม่เอา เพราะคุณจะชวดโอกาสนี้ไปทันทีอย่างน่าเสียดายจำไว้นะโอกาสเหล่านี้มันไม่ได้มาบ่อยๆ รู้แหละว่าคุณเป็นคนหยิ่ง เป็นคนทรนง แต่บางครั้งเนี่ยเก็บอีโก้ตัวเองเอาไว้ก่อนก็ได้นะ คือแบบถ้ามีคนแบบว่า เธอลองมาทำงานกับฉันสิ เดี๋ยวฉันจะให้ตำแหน่งงานเธอ ให้อันนี้เธอ ก็อย่าหยิ่งว่าไม่ ฉันจะไม่เป็นลูกน้องใคร เพราะฉันมีองค์มีเทพ <laughs> คือองค์เทพเขาไม่ต้องกินข้าวเขาอยู่ได้ แต่คุณต้องกินข้าวไง ถูกป่ะ เพราะฉะนั้น องค์เทพขาปะเราไปทำงานกับเขาเถอะ ชวนแบบเนี้ย อย่างน้อยเราก็มีอาจจะกินเนาะ จะได้ซื้อของมาถวายองค์เทพได้ บอกเขาแบบนี้ค่ะ บางคนน่ะ เป็นแค่ นาคีนาคาน่ะ หยิ่งทรนงมาก บางคนเป็นครุฑหยิ่งทรนงมากมาก เก็บความหยิ่งของคุณเอาไว้นะคะ เพราะคุณเป็นแค่มนุษย์ เป็นแค่มนุษย์นะ ดังนั้นคุณยังต้องกินข้าว เนอะ ก็ อย่าให้ถึงกับว่าใครจะมาติคุณก็ไม่ได้ ใครจะมาชี้นิ้วว่าด่าคุณสักนิดก็ไม่ได้ เขาชี้นิ้วว่าด่าคุณมันก็เป็นกรรมของเขา เราจะไปใส่ใจทำไมล่ะ ถูกไหม เราแค่ว่าถ้าเนี่ยมันคือโอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตเรา ค่ะ อ้าแขนรับนะคะ เพราะสิ่งที่คุณจะได้เนี่ย ทั้งความสุข ความรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง มันอยู่ตรงนี้มีพร้อมหมด เพราะกรรมเก่าของคุณจบแล้วเนี่ย โอเคนะคะ เอาเป็นว่า ลดทิฐิตัวเองลงนะคะ แล้วก็รับโอกาสที่จะมีมาหาคุณนะคะ แล้วคุณจะสุขสมหวังทุกอย่างเลยนะ เป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยแหละค่ะ โอเคนะ สุขสมหวังตามนี้เลยละกันเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ